เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสหัสขันธ์ก้าวหน้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 ข้าพเจ้า นายนิกรสันประเภท ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน เมื่อวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 โดยโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 6 หมู่บ้าน มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 17 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์ 2 คน โดยมีจำนวนนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 30 คน ระดับชั้นป.1 ถึง 6 จำนวน 98 คน ระดับชั้นม.1 ถึง 3 จำนวน 53 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 181 คน ซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจำนวน 20 คน ผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา มีผลการปฏิบัติดังนี้ โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และค้นพบความรู้ด้วยตนเอง โดยมีครูคอยกระตุ้นให้นักเรียนได้ใช้ทักษะการคิดขั้นสูง และคอยชี้แนะแนวทางให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และตามความถนัดของตนเอง ในการจัดการเรียนการสอน จะเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา การป้องกันเฝ้าระวังโรคระบาด และดำเนินการตามจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเขตพื้นที่ โดยยึดหลักให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อผู้เรียนให้มากที่สุด และนอกจากนั้นยังระดมทรัพยากรต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียนในด้านอาคารสถานที่ โดยซ่อมแซมเครื่องกรองน้ำ ซ่อมแซมถังน้ำบาดาล ระบบน้ำของโรงเรียน และได้บริจาคงบประมาณจำนวน 30,000 บาท เพื่อปรับปรุงห้องประชุม ห้องผู้บริหาร และห้องธุรการ และได้จัดทำเสื้อ 85 ปี โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน เพื่อจัดหาทุนปรับปรุงโรงอาหาร และระดมทุนจากผู้มีจิตศรัทธา และหน่วยงานต่างๆ เช่น การบริจาคสีเพื่อใช้ปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารเรียน การบริจาคข้าวสารเพื่ออาหารกลางวันของนักเรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีการใช้หลักการบริหารจัดการในโรงเรียน โดยใช้ภูสิงห์โมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารแบบเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้เกิดผลต่อผู้เรียน บุคลากรครู และสถานศึกษา โดย P Participation จะใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม H Happy จะเน้นให้มีการทำงานอย่างมีความสุขทั้งกายและใจ U Unity การทำงานให้ทุกคนมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความสามัคคีกันในหมู่คณะ S Sufficiency เน้นในเรื่องของความพอเพียง ทั้งในเรื่องการใช้ทรัพยากร และปลูกฝังให้ครูนักเรียนเห็นความสำคัญ I ICT ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการบริหารงานโรงเรียน และการจัดการเรียนการสอนของครู N Network ใช้การประสานงานกับภาคีเครือข่ายให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม G Goal เน้นเป้าหมายให้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผลการดำเนินการจะส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพเก่ง ดี มีสุข ครูมีคุณภาพเป็นครูมืออาชีพ และสถานศึกษาเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ ซึ่งการบริหารจัดการโดยใช้ภูสิงห์โมเดล ส่งผลให้บุคลากรครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านผู้เรียน ระดับชาติ นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 70 ระดับเหรียญเงินจำนวน 2 กิจกรรม ได้แก่ คัดลายมือสื่อภาษาไทย ม.1 ถึง 3 การแข่งขัน AMAT ม.1 ถึง 3 และระดับเหรียญทองแดงจำนวน 2 กิจกรรม ได้แก่ อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ม.1 ถึง 3 ตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ป.4 ถึง 6 ซึ่งมีจำนวนกิจกรรมร่วมการแข่งขันในระดับชาติมากที่สุดในกลุ่มเครือข่ายสหัสขันธ์ก้าวหน้า ระดับเขตพื้นที่ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 4 รายการ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 2 รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทองจำนวน 4 รายการ รางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงจำนวน 1 รายการ รวม 13 เหรียญ ซึ่งได้ลำดับที่ 19 ของเขตพื้นที่การศึกษา ระดับกลุ่ม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 13 รายการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน 6 รายการ รางวัลเหรียญทองจำนวน 6 รายการ รางวัลเหรียญทองแดงจำนวน 1 รายการ รวมทั้งหมด 25 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง ด้านบุคลากรครู เป็นผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลทั้งในระดับชาติ ระดับเขตพื้นที่ และระดับกลุ่ม คณะครูได้จัดทำผลงาน Best Practice และส่งเข้าประกวดจำนวน 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับเขตพื้นที่จำนวน 2 กลุ่มสาระ ได้แก่ กลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา และการสอนประวัติศาสตร์ นอกจากนั้นยังมีบุคลากรครูได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในงานวันครูประจำปี 2566 จำนวน 2 ท่าน ผลงานที่ส่งผลต่อโรงเรียน เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลสหัสขันธ์ ผลงานที่ส่งผลต่อผู้บริหาร เป็นผู้บริหารดีเด่น เนื่องในงานวันครูประจำปี 2566 ซึ่งผลงานดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจจากทุกฝ่าย ส่งผลให้ผู้เรียนเก่งดีมีสุข ผู้เรียนบรรลุเป้าหมาย และพร้อมจะออกไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพต่อไป
เป็นผู้นำด้านกีฬาวิชาการ มุ่งประสานสังคมเพื่อพัฒนา